ครับ สวัสดีครับ นี้ผมจะมารีวิวนะครับ ลำโพง speaker บลูทูธนะครับ thinkbox นะครับ ตัวนี้นะครับผม โมเดล A8 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใช้งานยังไงบ้างนะครับ จาก lovephonshop นะครับผม นะครับแกะมาแกะกันเลย แกะออกมาเลยครับ ภายในกล่องก็จะมี ลำโพงให้1ตัวนะครับ กับสายชาร์จ1อันนะครับผม วิธีการใช้งานง่ายมากเลยครับ ก็ใช้บลูทูธต่อเหมือนกับ speaker ตัวอื่นนะครับ แต่ทีนี้เจ้าตัวนี้จะมีอยู่3โหมดนะครับ จะมีโหมด MP3 นะครับผม เล่น MP3 จากการ์ดตรงนี้ได้ ใส่การ์ดเป็น SD นะครับ แล้วก็เป็นโหมดของวิทยุ FM นะครับ แล้วก็เป็นโหมดของ MP3 ที่เป็นบลูทูธนะครับ ตัวนี้มีไมค์ในตัวสามารถคุย ผ่านเจ้าลำโพงตัวนี้ได้เลยแทนหูฟังนะครับผม แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นที่แขวนแบบนี้ได้นะครับ หรือไม่ก็พับมาเป็นขาตั้งแบบนี้ได้นะครับผมนี่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลอง ทดสอบการใช้งานดูนะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้ คือเปิดเครื่องนะครับ แล้วเราก็รอนะครับผมอุปกรณ์ที่ผมใช้ทดสอบครั้งนี้เป็น iPhone 5 นะครับ นี่นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เจอแล้วนะครับนี่ครับ Mini thinkbox A8 นะครับ กดจับคู่เลย ครับ รอสักครู่นะครับ ให้ทำการ pairing กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
The Bluetooth device
ตอนนี้ได้ทำการจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
is connected successfully.
แล้วเราก็มาเล่นเพลงดูนะครับ สมมติเราเล่น สมมติเล่นเนี่ยครับ อันนี้คือผมเล่นเพลงจะมาออกที่ตัวลำโพงนะครับ ถ้ากดบวกครั้งหนึ่งคือเปลี่ยนคำนะครับเปลี่ยนเพลงนะครับผมโทษทีถ้ากดแช่ไว้คือเพิ่มเสียงนะครับ ผมเพิ่มเสียงให้นะครับ นะครับ แล้วกดแช่ไว้เสียงก็จะดังขึ้นมา นะครับ กดเปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนเพลง นี่ครับ เวลา นี่เบาเสียงนะครับผม เวลาถ้ามีสายเข้าเนี่ยเราสามารถกดปุ่มรับสายตรงนี้ได้เลยนะครับผมปิดเปิดก็กดปุ่มนี้นะครับ ถ้ากดอีกทีนึงก็คือเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็น
Aux input mode.
out input out input ก็คือว่าใส่ สามารถต่ออุปกรณ์ตัวอื่นเช่นไม่มีบลูทูธนะครับผมสามารถต่อเป็นแจ็คสเตอริโอเนี่ยเข้าไปเป็น input ของลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับเอามาขยายเสียงเพิ่มได้อีกนะครับ ส่วนปลั๊กนี้ก็เอาไว้ชาร์จแบตนะครับผม กดอีกทีนึงนะครับ
The radio mode.
Radio Mode ก็คือเป็นวิทยุนะครับผมวิทยุแต่ในที่นี้คืออับสัญญาณนิดนึงนะครับ เวลากดค้นหาก็กดบวกลบในการค้นหานะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นบลูทูธ
The Bluetooth device is ready to pair.
ครับผมที่ ผมได้ทำการจับคู่ไว้นะครับ เรารอสักครู่นะครับ จับคู่ตะกี้เรา disconnect ไปเนี่ย
The Bluetooth device is connected successfully.
มาแล้วนะครับ ก็เข้าสู่โหมด Player เหมือนเดิมนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม การรีวิวสินค้าและการใช้งานครั้งนี้จากทาง lovephonshop นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ